สิบห้า เมตร รุ่นอายุ หก ปีชาย ฮีทที่ หนึ่ง ลู่ที่ สาม ณัฐภาคิน สุภวรรณสวิม และลู่ที่ สี่ ณัฐพัฒน์อนุบาลตากสิน
Take your marks.
รายการที่ หนึ่งสี่สอง กบ ระยะทาง ยี่สิบห้า เมตร รุ่นอายุ เจ็ด ปีชาย ฮีทที่ หนึ่ง ลู่ที่ สอง ปิติพัฒน์ เอ็ม เจ Swimming ลู่ที่ สาม พลพลพล พรชัยวิชาลัย ลู่ที่ สี่ อานาวิ